แจ้งเตือนการป้องกันของเนหุชทานลดลง แจ้งเตือนการต้านทานของเนหุชทานลดลง
เริ่มจากการแพร่เชื้อโรคก่อนละกัน
กล้าดียังไง
เอ๊ะ
แจ้งเตือนงูทองเหลืองของเคอริคิว เมหุชทาน ปลดปล่อยพลังเวทออกมา แจ้งเตือนระวังสถานะผิดปกติ และการโจมตีหลายรูปแบบ
เฮ้ การโจมตีเดาง่ายเกินไปหรือเปล่า บ้าเอ้ย ใช้วิธีแบบนี้ได้ยังไง ไม่มีทางเลือก ถ้าจะรอดก็ต้องเลือก แต่โดนไฟฟ้าช็อตยังดีกว่าโดนเผาด้วยไฟกำมะถันเลยวะ อ้าไอไอเวรเอ้ย รู้สึกเหมือนจะตายจริงๆเลย เพราะขีดจำกัดการรับรู้ของฉันถูกปลดแล้ว แต่ว่าถ้าฉันแค่ทนมันได้ ตายซะ ไอเวร
แจ้งเตือนผลของรูนแห่งความโลภมือแห่งการช่วงชิงถูกเปิดใช้งานแล้ว แจ้งเตือนกำลังดูดซับ เอช พี จากเนหุชทาน
แค่นี้ยังไม่พอสินะ งั้นก็เอาไปอีก ฮ่า นี่มันสิ่งมีชีวิตประเภทไหนกัน ภูมิต้านทานของมันถึงได้สูงขนาดนี้ เทคนิคที่ใช้มาจนถึงตอนนี้ ดูเหมือนจะเป็นความสามารถติดตัวมากกว่าลักษณะเฉพาะ ถ้างั้น ใช้งาน skill กระหายโลหิต
เจ้ากำลังวางแผนจะใช้เล่ห์กลน่าเกลียดอะไรอีก
ฮึบ รีบออกมาสักที
นี่มัน
งั้นงั้น มาแล้วไอ้เจ้านาย ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ลูกน้องแลกกับลูกน้อง ถูกไหม
คิดจะสู้กับข้าด้วยลูกกระจอกพวกนี้เนี่ยนะ
แจ้งเตือนพลังชีวิตของเนฮุชทานลดลง
นี่มันอะไรกัน
เพราะงั้นฉันถึงเตรียมเครื่องปรุงรสไว้แล้วไงล่ะ จริงไหม ผลของกระหายโลหิต เพิ่มความเร็วในการโจมตีและการเคลื่อนที่ขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที แต่จะได้รับสถานะเลือดไหลที่ลดพลังชีวิต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาที ในสถานการณ์นี้แค่ยืนนิ่งๆ เราก็ได้เปรียบแล้ว ฉลาดดีนี่นะ ไอ้เจ้านาย
แกนะแก คิดว่าของแค่นี้จะทำอะไรข้าได้หรือยังไง
เออเออ ยังไงก็เถอะ ถ้าแกมั่นใจก็ลองบุกมาเองสิ แต่ว่าแกคงจะตายก่อนจะถึงฉันซะอีก
เล่ห์กลเด็กๆแบบนี้ เลียนแบบข้าแล้ว ดูดพลังชีวิตข้าไป ช่างเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจซะจริง
นี่ใช่สิ่งที่แกควรจะพูดตอนนี้ละ โชคดีที่ฉันเริ่มด้วยการแพร่เชื้อโรคก่อน สกิลกระหายเลือดที่ฉันใช้กับเนฮุชทานได้แพร่ไปยังตัวอื่นอีกด้วย ภูมิต้านทานเวทมนต์สูงของเขาคงทำให้การโจมตีโดยตรงด้วยเวทมนต์ล้มเหลว ก่อนที่ฉันจะย้อนเวลากลับมา เคอริคิวเคยจัดการกับเนฮุชทานและปีศาจเป็นพันๆตัว ระดับนี้ฉันจัดการได้สบาย ฉันคิดว่าเนฮุชทานมีเฉพาะเคอริคิวเท่านั้นที่อัญเชิญได้ มันน่าประหลาดใจจริงๆ ที่หมอนี่อัญเชิญมันออกมาได้ด้วย จริงๆแล้วสมาคมคอสดอนมีความเกี่ยวข้องกับเจ้าแห่งปีศาจทั้งเจ็ดงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น เจ้าแห่งปีศาจทั้งเจ็ดผู้ติดตามของอาบาซัตและบาปทั้งเจ็ดภายใต้บาลักอาจจะเป็นสิ่งเดียวกัน บาปทั้งเจ็ดพวกใต้บังคับบัญชาของบาลักและบาปดั้งเดิมทั้งเจ็ดต่างจากบาลักที่ถูกขังอยู่ในโลกวิญญาณ พวกนั้นยังคงมีตัวตนอยู่ในโลกนี้อย่างชัดเจน และพวกเขาก็กำลังวางแผนบางอย่างผ่านเหล่าสาวก เพื่อดึงร่างจริงออกมาจากโลกวิญญาณ
สิ่งที่นายทำ มันแค่ดึงพวกนั้นขึ้นมาจากใต้ดินเท่านั้น หลังจากนี้นายต้องจัดการพวกมันทีละตัว แล้วดูดซับพลังของพวกมัน
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทุกอย่างนี่เสร็จสิ้น
นายจะได้พลังที่เทียบเท่ากับเจ้าแห่งโลกวิญญาณ แน่นอนว่า นายต้องระวังไม่ให้ถูกสิ่งที่อยู่ข้างในกลืนกินซะเอง แต่เดิมแล้วความมืดนั้นมีไว้เพื่อ
เพิ่มพลังให้ตัวเองโดยการกลืนกินและถูกกลืนกินระหว่างกัน อู้ฟู่เบ็ดโนหนึ่งเว็บใหญ่จ่ายชัวร์และหนึ่งเดียวในไทย ที่มีกลุ่มนำเล่นครบทุกสาย ไม่ว่าจะบอลสล็อต หรือบาร์ และมีระบบ auto ทำงานรวดเร็วภายใน ห้า วินาที การันตีด้วยยอดผู้เล่นมากกว่า ห้าแสน คน มีทีมงาน support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงแค่เข้าไปที่ ไลน์ แล้วพิมพ์ แอทอู้ฟู่เล่นแบบมีสไตล์ เล่นแล้วได้ชัวร์ ต้องอู้ฟู่